จากยี่สิบแล้วเพิ่มเป็นพันเลย
แต่โอ้โหมีหน้าที่
กระโดดก้าวกระโดดกันทีเดียวนะคะขอบคุณนะคะ
นะครับ อ่าโอ้ทางนู้น
ขอบคุณค่ะ
โอ
ค่ะก็เอ่ออย่างที่บอกนะคะว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะสำหรับประเพณีที่สวยงาม
้
นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มีโอกาสได้มาที่พะเยาแล้วก็อำเภอดอกคำใต้นะคะสาวๆที่นี่สวยมากเลยค่ะ จริงไหมคะ จริงไหมคะขอเสียงหน่อยแล้ว
เต็มปากเต็มคำไหมแล้ว
สวยจริงสวยจริง
เอ่อ ตกลงกันแล้วครับถ้าไม่เต็มกล่องแพนเค้กจะไม่ได้กลับนะครับ
อันนี้ไม่ใช่กฎแต่โปรดทำตาม
ไม่รู้
อะไรนะคะชมรมแม่โอเคโอเคอ่ะร่วมนะ
ด้านหลัง ด้านหลังบอกว่าใส่แล้วใช่ไหมครับ
ใส่ไปนะใส่ไปนะคะ
ใส่เลย
เป็นหลักฐานแล้วนะครับว่าใส่แล้วนะครับ
นะคะโอเค
เอ๊ะทำไมเหลือยี่สิบล่ะครับ
ได้
เฮ้ย
ไม่ได้ติดเล็บขึ้นไปเลย
ค่ะช่วยดูช่วยโอ้โหตายแล้วนี่ข้างล่างเลยขอบคุณค่ะ
โอ้เออสรุปแล้วเราจัดคอนเสิร์ตลอยกระทงหรือจัดคอนเสิร์ตช่วยน้ำท่วมกันครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอต่อท้ายว่าเนื่องในโอกาสพิเศษที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะก็ได้นำเงินจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือด้วยนะคะจากจากพะเยานะคะเอาจริงเหรอคะโอ้โหจริงจังขอบคุณค่ะ
กลายเป็นเรื่องจริงจังไปแล้วนะครับตอนนี้
ห้าเพลงสงสัยจะได้เยอะอยู่ทีเดียว
เอาละ
คุณเอฟเอฟว่าวางไว้แถวเนี้ยใกล้ดีเออ
อ่ะ
เอาละค่ะ
เดี๋ยวผมวางบนโต๊ะแล้วกันนะครับอ่ะ
ถ้าใครยื่นมาเราก็จะเดินไปรับค่ะ ฝากไว้ก่อนขอบคุณนะคะสำหรับพวงมาลัย เดี๋ยวเอากลับไปด้วย